สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น
วาง
ครับ
พูดจริงนะผมเล่นมือเดียวก็ได้
คือเล่นได้เลยเหรอ
เอาดิ
ฝึกมาจากบ้าน
เมื่อกี้เพิ่งแพ้
อ่า
ผมเล่นมือเดียวต่อยังได้เลย
โอ้โห
เห็นไหมฟาวเลยตั้งแต่เริ่มต้นไม่ลงสักลูก
ไม่ฟาวไม่ฟาวอย่างนี้แค่เปิดไม่ลง
รู้แล้วว่าทำไมถึงมันกระโดด ใส่ผิด แป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อเมื่อกี้เขาใส่ผิดเขาเลยแพ
อ๋อ
้
ลูกมันเลยกระโดดไงเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อเอาแล้วมาเปลี่ยนตอนผมเนี่ยนะคืออะไรอ่ะ
คือเอาจริงไง คือโดนแน่ๆไง
ไม่ก็คือจะได้ใส่ให้ถูกไงเจ๊ก็ว่าแล้วว่ามันแบบว่า
คืออะไรอ่ะ แล้วนี่คือผมต้องเปิดใหม่ไหมฮะหรือไงฮะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
ไม่ต้องเปิดใหม่
ไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวหมดแล้ว
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวหมดแล้วฮะ
เอ้า งง
ไม่ก็เปิด
เอาเปิดแล้วอ๋อ
ไปแล้วไง
เออ
ครับครับเชิญเลยครับผม
ทำไมอ่ะ
โดนหัวคิวไหมครับ
ไม่ต้องฝนผมเล่นมือเดียวก็ชนะผมบอกเลย
พี่หิมเล่นดีอ่ะ ไม่เล่นดีกว่า
หมายถึงภู
ใช่
ครับผม โอ้ แล้วพี่กวางไม่ช่วยถามให้ผมเสริมให้ผมเลยเหรอ
อยากดูเขาเล่นเต็มๆไงเล่นเป็นยังไง นี่คือถ้าจะหลดเขานี่ต้องแบบ นิ่มๆนิ่งๆนะ
โอ้ยแทงให้ลงสักลูกก็เก่งแล้ว
ใส่ลบ
หลบแขกรับเชิญสิครับเขาต้องใช้พื้นที่
อ๋อ นี่เล็งอยู่นะฮะเฮ้ยนาฬิกาสวยนะครับผม
นิ่งมาก
แรงเลยอ่ะ
สมาธิ
มีแรงด้วย
เออ
เฮ้ยเราก็ต้อง
มันมีวิธีกวนพี่พี่ต้องยืนที่เป้าเขาพี่
ยังไงนะ
พี่ต้องยืนขวางที่เป้าเขาอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ แล้วเขาก็ยิงเป้าเรานะ
ใช่ครับ ไม่ได้ผลป่ะพี่
แล้วก็มีกระจง
ช่วยแล้ว
ก็ได้ระเบิดเลย
กระจายกระเจยอะไรอย่างเงี้ย เขามีบอกได้ไหมครับเดี๋ยวยิงลูกนี้แล้วจะเอาขาวไปไว้ตรงไหน
เดี๋ยวเล่นลูกนี้
ไว้ตรงนี้นะ
ปกติ
ไม่ใช่จะไปเล่นลูกนั้น
คิดล่วงหน้ากี่ step ครับ
อุ้ยสามค่ะแป๊กเลย ขอหน่อยสาม
อ๋อครับผม
3 step
step คือมองลูกนี้ไว้แล้วมองลูกนี้แล้วมองลูกถัดไป
20 บาทนี่เราหยอดแล้วเล่นด้วยกันนะฮะไม่ได้แบบเล่นคนเดียวเข้าใจไหมฮะ
ก็เมื่อกี้ไม่ได้เล่นน่ะ
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เล่น เดี๋ยวยิงลูกนี้แล้วขาวจะไปอยู่ตรงไหนฮะ
ตอนนี้ยากแล้วเพราะว่าเมื่อกี้กะตั้งใจวางให้มากินลูกนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ แล้วตอนนี้เดี๋ยวขาวจะไปไหน
ทีนี้มันยาก ก็ขาวจะเล่นลูก14ค่ะ
อ๋อเล่นลูก14นะฮะ
ใช่
ครับผมแต่พูดจริงนะ20 บาทเสียตังค์แล้วครับขอเล่นด้วย
แต่เดี๋ยวอาจจะต้อง
ครับผม ครับผม โอ้เล่นคนเดียวเลย
ไประเบิด อุ๊ย โดนขาว
ไม่เห็นครับไม่มีใครเห็น
เอาโดนอะไรครับฟาวเลยครับ
ไม่มี
ไม่มีใครเห็น
ใช้สปิริต
อะไรหรอ
พี่เห็นเหรอ
นะครับผม เห็นดิ
เฮ้ยกวางยังไม่เห็นเลย
โดนขาวครับผม
ไม่เห็น
อ๋อครับขอโทษ
เมื่อกี้หันไปทางนู้นเถอะ
อ๋อครับผม แหมมีเนียนด้วย ครับ แล้วถ้าดำเปลี่ยนอย่างนั้นคืออะไรฮะ
แพ้เลย
อ๋อยัง
ฮะ
อันนี้เป็นลูกตัดสินแล้วครับพี่อิม
ลา
โอ้พี่อิมเหลือ7ลูกเลยนะ ความมั่นใจระดับไหนครับลูกนี้
ไม่ลงเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มั่นใจไหมครับ
ก็ มั่นใจว่าเขาแพ้อะ
โอ้โห งั้นเอาเลยครับ
เอาให้
เอาเลยนะ
ผม
ลงก่อนเธอ
อารมณ์นู้นค่ะ
อ้าว
อ้าวแล้วลูกนี้เหลือ
มาจากไหนพี่
อ้าวลูกนี้เหลือคืออะไรอ่ะ เหลือ
นี่จะโกงแม้กระทั่งแขกรับเชิญเลยเหรอ อ่ะวันนี้ก็ผลสรุปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแขกรับเชิญของเรานะครับผมคุณจิ๊บชนะพี่อิม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอเลยครับ
โอ้โห
เจอตรงกลางเลย
เรียกว่าเหมือนเสมอเนอะเพราะเมื่อกี้แพ้ไปรอบหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับถือว่าชนะ
เออ
ค่ะ
พี่อิมแล้วครับพอแล้วฮะก็
ครับผม
เดี๋ยวเราถามคุณจิ๊บนิดนึงอะไรครับผมที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่เราจากที่เป็นนักดนตรีเป็นนักแสดงเนี่ยแล้วอยู่ๆผ่านตัวมาเป็น นักเล่นพูล
มาเป็นนักพูลเนี่ย
คือต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องของใจรักมากกว่าค่ะเราเป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มันเป็นกีฬาที่มันมีเสน่ห์ด้วยอ่ะ คือนอกจากจะแทงให้ลงแล้วมันต้องใช้สมองใช้สมาธิแล้วมันก็จะมีหลักของแบบ หลักเหลี่ยมหลักคือมันเยอะมากอ่ะคือมันเป็นเสน่ห์ของมันมันทำให้จิ๊บชอบเล่นแล้วก็พอมีโอกาสได้เล่นจริงจังมันก็เลยยิ่งทำให้เราประทับใจค่ะ
อ๋อครับผม
เอาแล้วอนาคตของเส้นทางในการเล่นพูลเนี่ยฮะวางอนาคตตัวเองว่ายังไงบ้าง
ค่ะก็ณตอนนี้นะคะก็คง ยังคงเป็นเรียกว่ายังอยู่ในวงการแหละนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปแข่งขันอะไรเงี้ยก็เราก็จะไปแข่งขันแต่ว่ายังไงเนี่ยก็ส่วนใหญ่เราก็จะแบบไม่เป็นพิธีกรบ้างเราก็จะลงแข่งบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นสนุกเนี่ยคงแข่งน้อยคงแข่งยากเพราะเราไปสู้เขาไม่ไหวแต่ถ้าเป็นพูลมาอย่างเงี้ย
ครับ
เต็ม
เราก็เต็ม
สู้ตาย
ที่
ที่ค่ะ
อ๋อนี่คงได้เห็นผลงานของคุณจิ๊บเร็วๆนี้นะในการแข่งขันอะไรเงี้ยให้ฝากผลงานหน่อยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างหรือว่าคนดูจะไปติดตามการแข่งขันได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
นะฮะ ได้ครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็คือมีละครเพิ่งจบไปแต่ว่าเรื่องใหม่เนี่ยเราก็คงเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างจริงๆก็มีเข้ามาแล้วแหละค่ะแต่ว่ายังไม่เปิดเนาะแล้วก็
ครับ ครับ อ๋อ
ส่วนในเรื่องของวงการสนุกเนี่ยเราก็ เรียกว่า ตอนนี้เราทำหลายอย่างด้วยแต่ถ้าเกิดว่าด้วยการแข่งขันของครูอ่ะมันมีปีหนึ่งอ่ะมันมีปีละครั้งแต่เราก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆค่ะเพราะว่าเราก็จะมีสปอนเซอร์ที่สนับสนุนให้เราแบบ
ครับ
ไปเล่น ทั้งพูลทั้งสนุกได้ฟรีอยู่แล้วเราก็จะไปแบบตาม
ครับ ครับ
ฟีโน่ค่ะฟีโน่เขาก็จะมีหลายสาขาอะไรเงี้ยค่ะใช
ครับผมนะ
อ๋อ
่
นี่อยากให้ฝากกำลังใจหน่อยว่าฝากถึงคนที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเล่นพูลหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย
ฮะ อ่า
อะไรก็ได้เหรอ
คือ ฝากให้หน่อยครับผม
คือจะว่านะคะสิ่งแรกอ่ะมันต้องฝันก่อน
ครับ
ฝันแล้วก็ต้องลงมือทำค่ะ ลงมือทำแล้วเนี่ยเราก็ต้องเต็มที่คือคุณจะบอกว่าเราชอบนะแต่ว่าเราไม่มีพรสวรรค์คนส่วนใหญ่ชอบแบบคิดว่าเราทำไม่ได้อะ
ครับ
อืม
คือเรื่องต้องบอกเลยว่าเรื่องของความคิดอะสำคัญมากถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้คุณก็ทำไม่ได้คุณล้มเหลวแน่นอนแต่ถ้าความคิดว่าฉันต้องทำให้ได้
ครับ อืม
ครับ
แล้วคุณอะใช้พรแสวงของคุณ ฝึกทุกอย่างนะพรสวรรค์ 1% ที่เหลือนะคะเป็นการทักษะฝึกฝนการเรียนรู้ทั้งหมดและจิ๊บก็อยากสนับสนุนนะคะให้ถ้ารักชอบอะไรลงมือทำลงมือทำแล้วสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะบอกเองว่าเราเหมาะกับเรื่องนั้นไหม
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
ค่ะถ้าเหมาะนะเต็มที่เลยแล้วคุณสามารถทำเรื่องนั้นๆต่อให้เป็นเรื่องของเกมกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่มันสามารถทำเป็นธุรกิจได้หมด
ครับ
อืมครับผม
ถ้าคุณทำด้วยใจรักค่ะ
นี
ครับผ่ม
เทคนิคง่ายๆนะฮะก็ทำด้วยใจรักนั่นเองแล้วก็ทำตามความฝันลงมือทำแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ
คุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะกับการได้เรียนรู้เทคนิคดีๆในการไปจีบสาวนะฮะกับคุณจิ๊บนะฮะขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมวันนี้เราขอขอบคุณนะครับผมร้านฮีฟด้วยนะครับผมบรรยากาศดีๆสวยๆอะไรเงี้ยมีโต๊ะพูลให้เล่นด้วยนะครับอาหารอร่อยนะครับใครแวะเวียนก็มาทานข้าวมาเล่นสนุกกันแถวนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ได้ครับมาเบิกบานสำราญใจกันได้นะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ
ผม
Singha คอร์ปอเรชั่นนะครับผมนะฮะในวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าถ้าใจบอกว่าใช่แล้วจะรออะไรนะครับวันนี้พวกเรา3คนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับผม แล้วจะรออะไรครับ ครับสวัสดีคัรับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามีตกลงกันไว้ว่าใครแพ้ต้องทำอะไรพี่
บ บ๊ายบายกลับบ้านแล้ว ก็กินข้าวไง
เฮ้ยมุดโต๊ะดิ
ก็มุดก่อนออกกำลังกายก่อนจะได้กินเดี๋ยวกินแล้วว่ามุดแล้วเดี๋ยวแบบโอ๊ยอึดอัด
เออ
เอาเลยค่ะ
เอาเฮ้ย
แล้ว
เอาเลย
มุดดิมุดดิ
ทีมงานไปกันหมดเลยอ่ะ
มุดทางยาวหรือทางสั้นดีฮะ
เอาอย่างนี้ต้องทางยาวค่ะ
โอ้โห
คือคนเยอะแยะครับ
เนี่ยยาวตั้งแต่ตรงนี้นะคะไปถึงหน้าเวทีค่ะ
เออ จัดซะหน่อย
เอา
ลุยมุดโต๊ะมุดโต๊ะมุดโต๊ะ
มุดต้อง
ต้องการความช่วยเหลือไหม
โอ้มาครึ่งทางแล้วยังมาถามอีก โอ้
เก่งมา
โอเค
ก
โอ้มุดโต๊ะนี่เก่งเลยเหรอครับ
เก่งมากครับ
โอ้ลูกนี้ไม่ต้องแทงพูเก่งแล้วมุดโต๊ะอย่างเดียวดีกว่า
หล่อขึ้นมาทันทีเลย
มาเราไปแฮงเอาท์กันต่อครับ
โอเคค่ะ